สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับการเรียนฟิสิกส์ออนไลน์นะครับในหน่วยที่ 1 Simple Harmonic Motion นะครับวันนี้ครูจะพามาเรียนรู้ในเรื่องย่อยที่2นะครับของคอนเซปต์ที่ 1.2 นะครับเรื่องของการแกว่งของ pendulum นั่นเองครับ สำหรับการแกว่งของลูกตุ้มหรือการแกว่งของ pendulum นี้นะครับเราจะพิจารณาการแกว่งนะครับเมื่อวัตถุนี้นะครับห้อยด้วยเชือกมวลเบาแล้วแกว่งด้วยมุมเล็กๆนะครับซึ่งอาจจะน้อยกว่า 10 องศานะครับเดี๋ยวเราจะมารู้เหตุผลว่าทำไมนะครับ ตอนนี้ในขณะที่วัตถุนี้แกว่งกลับไปกลับมานะครับก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ดังนั้นปริมาณที่เกี่ยวข้องต่างๆก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ Simple Harmonic ที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีแรงแรงหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ในการดึงลูกตุ้มมวล m เนี้ยให้กลับมาสู่จุดสมดุลนะครับโดยแรงแรงนี้นะครับจะหาได้จาก ลบ mg sin เซตานะครับซึ่งแรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแรงดึงกลับนั่นเองครับ ในกรณีที่เราให้มุมเซตานะครับเป็นมุมเล็กๆนะครับไซน์เซตาจะมีค่าใกล้เคียงกับอีตัวเซตาในหน่วยเรเดียนมากที่สุดนะครับเช่น เซตาเท่ากับ 0.1 เรเดียนหรือแค่ประมาณ 0.6 องศานี่นะครับไซน์เซตาจะมีค่าเท่ากับ 0.09 เรเดียนซึ่งมันใกล้เคียงกับ 0.1 เรเดียนมากนะครับจริงๆก็ต่างกันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเรากางมุมเซตามากกว่านี้นะครับค่าไซน์เซตาจะไม่ได้ใกล้เคียงกับค่าเซตาดังนั้นเราจะประมาณค่าแบบนี้ไม่ได้นะครับเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างก็จะสูงหน่อยนะครับดังนั้นเวลาเราจะพิจารณาการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของลูกตุ้มเนี่ยอาจจะต้องใช้มุมเพียงเล็กๆเท่านั้นนะครับจากสมการ F เท่ากับลบ mg sin เซตานะครับและเราประมาณว่า sin เซตามีค่าประมาณเซตานะครับและเราจะเห็นว่าเมื่อเราพิจารณารูปสามเหลี่ยมรูปนี้ครับ sin เซตาจะมีค่าเท่ากับ x ส่วน l ด้วยดังนั้นเราจะเห็นว่า F เท่ากับลบ mg เซตาเนี่ยก็จะแปลงเป็นลบ mg x ส่วน l ก็ได้นะครับจากกฎข้อที่ 2 ของนิวตันนะครับเราก็เปลี่ยน F ให้เป็น ma นะครับเราจะได้ว่า ma เท่ากับลบ mg ส่วนด้วย l x นะครับ และเมื่อเราอยากได้ความเร่งก็จะได้ความเร่งเป็น a เท่ากับลบ g ส่วน l คูณด้วย x นะครับเราจะสังเกตเครื่องหมายลบเป็นการบ่งบอกว่าความเร่งยังมีทิศตรงข้ามกับระยะกระจัด x อยู่นะครับจากความรู้เรื่องการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับที่เราเรียนมาตั้งแต่คอนเซปต์ที่ 1.1 นะครับเราพบว่าความเร่งสูงสุดสามารถหาได้จากลบโอเมก้ากำลัง 2x นะครับและสามารถนำเอามาเปรียบเทียบกับสมการที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับเราจะได้เป็นลบโอเมก้ากำลัง 2x เท่ากับลบ g ส่วน l x นั่นเองนะครับเมื่อ x ตัด x เราก็จะได้โอเมก้าเป็น square root g ส่วน l นะครับแปลงความเร็วเชิงมุมนี้ให้อยู่ในรูปของคาบและความถี่ได้นะครับจากโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วน t นะครับดังนั้นเราก็จะได้ t เท่ากับ2พาย square root l ส่วน g นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถหา f ได้จาก f เท่ากับ1ส่วน2 พาย square root g ส่วน L นะครับและเราเรียกความถี่นี้ว่าความถี่ธรรมชาติของการแกว่งของลูกตุ้มนั่นเองครับ เราจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการหาคาบเวลาหรือความถี่ จะไม่ได้มีพจน์ของมวลของลูกตุ้มเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเลยดังนั้นการแกว่งของลูกตุ้มนี้นะครับมวลจะไม่มีผลต่อคาบและความถี่ของการเคลื่อนที่ด้วยนะครับแต่ปริมาณที่มีผลต่อคาบและความถี่ก็คือความยาว L ของเส้นเชือกนั่นเองครับจากสมการเราจะเห็นว่า T แปรผันตรงกับ square root L นั่นหมายความว่ายิ่งมีความยาวของเชือกมากขึ้นนะครับคาบเวลาในการแกว่งก็จะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ความถี่แปรผกผันนะครับกับ square root L ดังนั้นยิ่งมีความยาวมากนะครับความถี่ก็จะน้อยลงครับ เมื่อเราต้องการทำการทดลองนะครับเพื่อ หาปริมาณใดๆที่เกี่ยวกับการสั่นของลูกตุ้มนะครับซึ่งมักจะนำการแกว่งของลูกตุ้มมาทำการหาความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกหรือค่า g นั่นเองเราสามารถปรับรูปสมการนะครับให้อยู่ในรูปของ t กำลัง2เท่ากับ4 พายกำลัง2ส่วนด้วย g คูณด้วย l เป็นการยกกำลัง2ทั้ง2ฝั่งนะครับและ เราจะเห็นว่าพจน์นี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ y เท่ากับ mx บวก c เราจะพบว่าความยาว l ก็คือตัวแปรต้นนะครับ ในแนวแกน x แล้วก็ t กำลัง2ก็เป็นตัวแปรตามในแนวแกน y ดังนั้นเมื่อเราเอามาพอตกราฟเราจะได้ความชันของกราฟเป็น4 พายกำลัง2ส่วน g นะครับดังนั้น เราสามารถเอาความชันนั้นมาคำนวณร่วมกับ4 พายกำลัง2ส่วน g เพื่อหาค่า g ดังนั้นค่า g จะสามารถหาได้จาก4 พายกำลัง2ส่วนความชันหรือ slope นั่นเองครับ ดังนั้นเรามาสรุปนิดนึงครับจาก การแกว่งของลูกตุ้มเนี่ยเราจะพบว่าขณะที่ลูกตุ้มแกว่งไปได้ไกลสุดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีอัตราเร็วนะครับเป็น0นะครับแต่มีความเร่งสูงสุดนะครับและก็มีการกระจัดสูงสุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ลูกตุ้มนั้นกลับมาที่ตำแหน่งสมดุลนะครับบริเวณนี้จะมีความเร็วนะครับสูงสุดนะครับมีการกระจัดและความเร่งเป็นศูนย์ในทิศตรงข้ามเช่นเดียวกันนะครับบริเวณนี้นะครับก็จะมีความเร็วเป็นศูนย์และก็มีความเร่งสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ เคยมีนักวิทยาศาสตร์โบราณนะครับ ลองสร้างลูกตุ้มนะครับแล้วให้ลูกตุ้มนี้บ่งบอกช่วงเวลาได้ด้วยนะครับ ครูจึงมีคำถามลองให้นักเรียนลองคิดดูนะครับว่าถ้าอยากให้ลูกตุ้มแกว่งจากขวาสุดไปซ้ายสุดโดยใช้เวลา1วินาทีพอดีเนี่ยจะต้องใช้เชือกที่แขวนลูกตุ้มเนี้ยยาวเท่าไหร่อันนี้นักเรียนลองคิดดูนะครับไม่ยากครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับอยากให้นักเรียนลองคิดก็คือนักเรียนรู้หรือไม่ว่าคำว่า second ที่แปลว่าวินาทีนี้มาจากอะไรนะครับ นักเรียนลองคิดดูครับ ถ้าได้แล้วเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างที่ 1 ครับ ลูกตุ้มแกว่งแบบ ซิมเปิลฮาร์มอนิก ผ่านจุดต่ำสุดทุกๆ 2.4 วินาที ความถี่ของการแกว่งเป็นเท่าไหร่นะครับ keyword ของมันก็คือแกว่งทุกๆ 2.4 วินาทีบ่งบอกอะไรครับ บ่งบอกคาบเวลานั่นเอง เรารู้ว่า f เท่ากับ 1 ส่วน t นะครับ ดังนั้นก็จะได้ความถี่เป็น 1 ส่วน 2.4 นะครับ ก็จะได้เป็น 0.42 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ข้อ 2 ครับ จงหาความถี่ธรรมชาติของการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายนะครับ ที่ผูกติดกับเชือกเบายาว 50 เซนติเมตร อันนี้ไม่ยากครับ เพราะว่าถ้าเราจำสมการความถี่ธรรมชาติได้นะครับ f เท่ากับ 1 ส่วน2 พาย square root g ส่วน l นะครับ เราก็จะสามารถแทนค่าสมการได้ว่า 1 ส่วน2 พาย square root g ให้เป็น 9.8 นะครับ แล้วก็ l เป็น 0.5 เมตรนะครับ มาจาก 50 เซนติเมตรนี้นะครับ จากนั้นก็จะได้ความถี่เป็น 0.71 เฮิรตซ์นั่นเองครับ ข้อต่อไปเลยครับ เขาบอกว่าลูกตุ้มเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ระหว่างจุด A และจุด C โดย B เป็นจุดต่ำสุดนะครับ จงเขียนแผนภาพของแรงที่กระทำต่อลูกตุ้ม ในขณะที่ลูกตุ้มอยู่ที่จุด A B C แน่นอนว่านักเรียนจะต้องพิจารณาน้ำหนักเป็นอันดับแรกนะครับ น้ำหนักต้องมีทิศชี้ลงนะครับ ชี้ลงนะครับสู่จุดศูนย์กลางของโลกนะครับ ดังนั้นแรงแรกที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่ A ที่ B ที่ C ซึ่งเป็นน้ำหนักนะครับ แรงตัวที่ 2 ก็คือแรงตึงเชือกนะครับ จะต้องมีทิศนะครับ พุ่งออกจากวัตถุนะครับ โดยเกิดขึ้นที่เชือก A B และก็ C นะครับ ดังภาพนี้เลยนะครับ ถ้าจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็จะเกิดแรงดึงกลับ ซึ่งมีทิศจาก C เข้าสู่ B แล้วก็มีทิศดึงจาก A เข้าสู่ B นะครับ แรงดึงกลับนี้อาจจะหาได้จาก mg sin เซตานั่นเองครับ ข้อ 4 ครับ ลูกตุ้มนาฬิกาเมื่อผูกกับเชือกยาว 1 เมตรนะครับ จะเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ด้วยคาบ n วินาที เมื่อเปลี่ยนเชือกให้ยาว 2 เมตรนะครับ จะเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายด้วยคาบเท่าไหร่นะครับ และเมื่อเรารู้ว่าคาบการเคลื่อนที่นะครับ หาได้จาก2 พาย square root L ส่วน G และ T เนี่ยแปรผันตรงกับ L ดังนั้นเราสามารถจัดรูปสมการใหม่นะครับ เพื่อหาความสัมพันธ์ของ T กับ L เราก็จะได้ว่า T1 ส่วนด้วย T2 จะมีค่าเท่ากับ square root L1 ส่วนด้วย L2 ด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อแทน T1 ให้เป็น n นะครับ เราก็จะได้ n ส่วนด้วย T2 เท่ากับ square root นะครับ1ส่วน2นะครับ ก็คือความยาวที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ T2 เป็น 1.4 n วินาทีนั่นเองครับ ตัวอย่างข้อที่ 5 ครับ ลูกตุ้มมวล m ผูกเชือกยาว L แกว่งแบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย มีคาบการแกว่งเนี่ยเป็น 2 วินาที ถ้าใช้ลูกตุ้มมวล 2m แกว่งแบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ต้องการให้มีคาบการแกว่งเป็น 1 วินาทีเนี่ยต้องใช้เชือกยาวกี่เท่าของความยาว L ตอนนี้ มันก็จะมี 2 เงื่อนไขเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆพิจารณาไปครับ จากสมการนะครับ ค่าเวลา t เท่ากับ2 pi square root L ส่วน g เนี่ยนะครับ ในกรณีนี้ถึงแม้ว่ามวลจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่ามวลไม่มีผลต่อคาบของการเคลื่อนที่ของลูกตุ้ม ดังนั้นเราไม่พิจารณามวลนะครับ เราจะเห็นว่า เมื่อพิจารณาคาบของการเคลื่อนที่ในช่วงที่1นะครับ เราจะให้เป็น t1 เท่ากับ2 pi square root L1 ส่วน g นะครับ แต่เมื่อเราพิจารณาในช่วงที่ 2 ก็คือเมื่อเปลี่ยนมวลนะครับ เราก็จะได้เป็น t2 เท่ากับ2 pi square root L2 ส่วน g นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง t2 กับ t1 นะครับ เราก็จะได้ t2 ส่วนด้วย t1 เท่ากับ square root L1 ส่วนด้วย L2 นะครับ หลังจากนั้นก็แทนค่าตัวเลขลงไปนะครับ ให้ t2 เป็น 1 วินาทีนะครับ t1 เป็น 2 วินาทีนะครับ เราก็จะได้ L2 เป็น 1 ส่วน 4L นะครับ ดังนั้นต้องใช้เชือกยาว1ส่วน4เท่าของความยาว L นั่นเองนะครับสำหรับโจทย์ข้อต่อไปครับ ลูกเหล็กทรงกลมมวล 1 กรัมครับ แกว่งแบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย มีแอมพลิจูด 2 มิลลิเมตรครับ ความเร่งที่จุดปลายของการแกว่งมีค่าเป็น8คูณ10กำลัง3เมตรต่อวินาทีกำลัง2โจทย์อยากได้ 3 ช่วงครับกอไก่ จงหาความถี่ของการแกว่ง ขอไข่จงหาความเร็วที่จุดสมดุล คอควายจงเขียนสมการแสดงแรงที่กระทำกับลูกเหล็ก ให้เป็นฟังก์ชันของตำแหน่งและเวลา เรามาดูที่กอไก่ก่อนครับ จงหาความถี่ ความถี่ของการแกว่งเนี่ย เราอาจจะหาได้จากหลายสมการนะครับ แต่เราต้องมาพิจารณาว่าโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้อะไรมาครับ โจทย์ให้มวล 1 กรัม โจทย์ให้แอมพลิจูด แล้วโจทย์ก็ให้ความเร่งสูงสุด ดังนั้นเราอาจจะต้องจำเป็นต้องหาความถี่ของการแกว่งจากความเร่งนั่นเองนะครับ เราต้องมาทบทวนว่าโอเมก้าของเราเนี่ยสามารถหาได้จาก2 pi f และความเร่งสูงสุดเนี่ยหาได้จากโอเมก้ากำลัง2 a เห็นไหมครับ เราเห็นความสัมพันธ์นี้เราก็สามารถแทนโอเมก้าเนี้ยลงไปในความเร่งสูงสุดได้ ดังนั้นเราจะเขียนว่าความเร่งสูงสุดหาได้จาก2 pi f ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วคูณด้วย a นะครับ ดังนั้นความถี่ของการแกว่งนะครับ จัดรูปสมการใหม่ก็จะได้ f เท่ากับ1ส่วน2 pi square root นะครับ a max ส่วนด้วย amplitude a นะครับ แทนค่าลงไปในสมการ ก็จะได้ความถี่เป็น f เท่ากับ 3.18 คูณ 10 ยกกำลัง2เฮิรตซ์นั่นเองครับ สำหรับขอไข่ครับ จงหาความเร็วที่จุดสมดุลนะครับ แสดงว่าเราจะหา v max นั่นเองครับ และ v max มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ v max มีค่าเท่ากับโอเมก้า a นะครับ ดังนั้นเราจะต้องปรับโอเมก้าให้อยู่ในรูปของความถี่ก่อนนะครับ เราก็จะได้ v เท่ากับ2 pi f คูณด้วย a นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็แทนค่าลงไปในสมการครับ ก็จะได้คำตอบ v เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับ คอควายครับ จงเขียนสมการแสดงแรงที่กระทำต่อลูกเหล็กนะครับให้เป็นฟังก์ชันของตำแหน่งและเวลานะครับเรารู้ว่า F เท่ากับ ma นะครับและ a เนี่ยเราสามารถหาได้จากลบโอเมก้ากำลัง 2x ดังนั้นเราก็จะได้ F เท่ากับลบ m โอเมก้ากำลัง 2x ด้วยนะครับเปลี่ยนโอเมก้าซึ่งเป็นความถี่เชิงมุมให้อยู่ในรูปของความถี่เชิงเส้นนะครับก็จะได้เป็น ลบ4พายกำลัง 2 f กำลัง 2 mx นะครับหลังจากนั้นเราก็แทนค่าลงไปในสมการนะครับเราก็จะได้คำตอบเป็นลบ3988 x อันนี้เราเรียกว่าแรงที่เป็นฟังก์ชันของตำแหน่งนะครับต่อไปโจทย์ยังอยากได้แรงที่เป็นฟังก์ชันของเวลานะครับดังนั้นเรารู้ว่าสมการฟังก์ชันของเวลาเนี่ยเราสามารถหาได้จากอะไรจาก F เท่ากับ ma นะครับ เรารู้มวล m แล้วนะครับแต่เรายังไม่รู้ a ที่เป็นฟังก์ชันของเวลานะครับแต่เราจำสมการของ Simple Harmonic ได้ว่าความเร่งนะครับหาได้จากลบโอเมก้ากำลัง 2a sin โอเมก้า t บวกเฟสดังนั้นเราเอาสมการชุดของ a เนี่ยมาใส่ใน F เท่ากับ ma นะครับก็จะได้สมการชุดใหม่เป็น F เท่ากับลบ m โอเมก้ากำลัง 2a sin โอเมก้า t บวกเฟสซึ่งโอเมก้าของเราเนี่ยต้องแปลงให้อยู่ในรูปของความถี่เชิงเส้นก่อนนะครับก็คือ2 pi f สมการจึงสามารถแปลงได้ว่า F เท่ากับลบ m คูณด้วย2 pi f ยกกำลัง 2 a sin 2 pi f t บวกเฟสนะครับ เมื่อเราแทนค่าลงไปในสมการนะครับเราพบว่า F เท่ากับลบ8 sin นะครับ1997 t บวกเฟสอันนี้เป็นแรงนะครับที่เป็นฟังก์ชันของเวลานั่นเองครับ